สวัสดีครับ มาร่วมเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ครับ
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
เข้าสู่สัปดาห์ของความสวยงามกันอีกครั้งนะครับ นอกจากใบหน้าแล้ว คุณผู้ชมให้ความสนใจดูแลในเรื่องอะไรเป็นพิเศษกันอีกหรือเปล่า อย่างเช่น เส้นผม ถ้าสนใจคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังกับรายการของเราในวันนี้แน่นอน แต่ตอนนี้ไปชม VTR กันก่อนครับ เส้นผมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราควรดูแลเอาใจใส่นะครับ เพราะการที่เรามีเส้นผมที่สวยงามและแข็งแรงทำให้เราเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นเลยทีเดียว ส่วนใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง สมัยนี้ก็มีนวัตกรรมหลายอย่างที่สามารถนำมาใช้ปกปิดได้ แต่ถ้าว่ากันตรงๆแล้ว ยังไงการที่มีผมดกก็ได้เปรียบอยู่ดีครับ และในวันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาพูดถึงนวัตกรรมใหม่ ที่สามารถทำให้ผมกลับมาสวยและมีสุขภาพเส้นผมกลับมาแข็งแรงได้ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามชมให้ดี ส่วนตอนนี้ไปพบกับเมนูอาหารเพื่อสุขภาพกันในช่วง Healthy Wealthy ครับ ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีครับ ผมวิลลี่ ยินดีต้อนรับสู่ Hidden Backyard ครับ Hidden Backyard ก็คือร้านคาเฟ่ hangout นะครับ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแนว Country Loft นะครับผมก็คือจะบวกความดิบในการตกแต่งร้านไปด้วยนะครับผม ร้านเราก็จะแบ่งเป็น 3 โซนนะครับ โซนแรกจะเป็นโซน indoor นะครับสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว โซนที่ 2 ก็คือโซน outdoor นะครับผมเหมาะสำหรับนั่ง hangout กัน ซึ่งโซนที่ 3 นะครับก็คือโซนยอดฮิตที่สุด คือโซนระเบียงน้ำครับ จะอยู่ติดกับน้ำพุนะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็รู้สึกสบายมากครับ อาหารของทาง Hidden Backyard นะครับ จะเน้นคอนเซปต์ก็คือเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับผม หน้าตาสไตล์ฝรั่งแต่รสชาติถูกปากคนไทยครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีครัวเบเกอรี่ที่ทำเองทั้งหมด 100%นะครับ โดยใช้วัตถุดิบพรีเมียม และยังมีบริการเครื่องดื่มที่หลากหลายอีกด้วยครับ
ครับผมเมนูแนะนำวันนี้นะครับผมจะเป็นเมนูแซลมอนแซบมาโยนะครับผมส่วนผสมนะครับก็จะมีแป้งกรอบนะครับที่ทอดเตรียมไว้แล้วมีแซลมอนสดนะครับมีปูอัดนะครับผม1ชิ้นแล้วก็มีผักสลัดนะครับ แล้วก็มีซอสสำหรับราดเป็นซอสแซลมอนแซบสูตรทางร้านนะครับผมแล้วก็มีต้นหอมไข่กุ้งนะครับ ครับผม ขั้นตอนแรกเลยนะครับผม หั่นแซลมอนเป็นเต๋านะครับ สี่เหลี่ยมเต๋าแซลมอนเนี่ยผมจะเลือกเป็นแซลมอนนอร์เวย์นะครับผมพันธุ์นอร์เวย์นะครับ เราก็จะได้เลือกสีที่เป็นแบบออกสีส้มๆนะครับนวลๆหน่อยถ้าเป็นแซลมอน freeze เนี่ย เนื้อมันจะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจะสังเกตได้ที่มันนะครับผมมันของแซลมอน ถ้าเป็นแซลมอน freeze เนี่ยมันเขาจะน้อยครับ อันนี้จะเป็นแซลมอนสดเลยนะครับผมเกรด A ครับผมที่ทางร้านเลือกมาโดยเฉพาะครับ นี่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จัดจานได้เลยครับ อันนี้จะเป็นน้ำสลัดนะครับผมเป็นสูตรที่ทางร้านคิดขึ้นมาเองนะครับผมรสชาติจะออกมีความสไปซี่นิดนึงนะครับเผ็ดแบบไม่เผ็ดมากนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วนะครับเมนูแซลมอนแซ่บมาโยนะครับผมของทางร้าน Hidden Backyard นะครับ
ร้าน Hidden Backyard ของเรานะครับ ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองประปาแจ้งวัฒนะ ฝั่งที่จะไปเมืองทองธานีครับ เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนครับ สามารถ follow Fanpage และ IG ของเราได้ที่ Hidden Backyard ครับ โทรมาสอบถามเส้นทางและสำรองที่นั่งได้ที่ 099-053-7323 ครับ
ต้องแก้ไขที่ สาเหตุมันนะคะ ทีนี้ถ้าจากการแพทย์เนี่ยแพทย์จะรู้ว่า androgenic alopecia เนี่ย
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยไทออนไบโอเทค
เข้าสู่ช่วง Health Talk แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็คือ แพทย์หญิงนฤชล เทียนสุวากุล หรือคุณหมอก้อยไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้หมอก็จะมาพูดถึงเรื่องเซรั่มปลูกผม เซรั่มกระตุ้นผมกันนะคะ ทีนี้อย่างที่หมอบอกว่ามันมีหลาย ๆ ยี่ห้อในท้องตลาดทั่วไป หมอก็อาจจะไม่ไปคอมเมนต์ตรงจุดนั้นนะคะ แต่หมอจะพูดถึงเซรั่มปลูกผมที่ไม่ใช่ยา คือไม่ใช่ minoxidil lotion แต่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ทางการแพทย์ที่เขา approve แล้วว่ามันเห็นผล ต้องบอกนิดนึงว่าเวลาเราซื้อเซรั่มปลูกผมชนิดหนึ่งเนี่ย เราดูตรงจุดไหน สมมุติว่าเราเป็น androgenic alopecia หรือผมร่วงตามกรรมพันธุ์นะคะ ปัญหาหลักคือเราต้องไปตีโจทย์ต้องแก้ไขที่ สาเหตุมันนะคะ ทีนี้ถ้าจากการแพทย์เนี่ยแพทย์จะรู้ว่า androgenic alopecia เนี่ยมันเกิดจากการที่มีฮอร์โมนเพศชายบางตัวเนี่ยเช่นเทสโทสเตอโรนไปมีอิทธิพลต่อฮอร์โมน DHT โดยมีสารชนิดชื่อ alpha reductase นะคะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการกระตุ้นทำให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยตัวนั้นมันไปมีผลกับการที่ผมเราจะร่วงลง ฉะนั้นเนี่ยเซรั่มปลูกผมตัวนั้นจะต้องมีตัวที่ไประงับ alpha reductase หรือง่ายๆคือไปยับยั้งมันเพื่อทำให้มันไม่ไปมีอิทธิพลกับ ผมเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นหลักการแพทย์แล้วมักจะมองอะไรที่สาเหตุว่าจะแก้ตรงจุดไหน แล้วก็เซรั่มตัวนั้นมันใช้ได้จริงกับคนหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะมันใช้ได้แค่ในทดลองอย่างเดียวเองหรอ แล้วก็ต้องทำการวิจัยวิเคราะห์ทำ study มาเพื่อที่ให้รู้ว่าเซรั่มตัวนั้นน่ะมันไปแก้ไขปัญหาได้จริงๆ ฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนผู้ฟังจะสับสนยาปลูกผมยาปลูกผม มันก็แบ่งออกเป็นกลุ่มเซรั่มคือกลุ่มที่เป็น herb หรืออาจจะเป็นที่มันนะไม่ใช่เป็นกลุ่ม minoxidil แบบทา คือเราเองจะไม่พูดถึง minoxidil lotion เพราะตอนนี้เราเองจะพูดถึงเทรนด์การที่จะไม่ใช้ยานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเซรั่มปลูกผมที่ไปลด alpha reductase หรือไประงับ alpha reductase ได้จริงๆนะคะ ฉะนั้นก็จะมี กลุ่มปลูกผมออกมาที่มันเป็นทางการแพทย์จริงๆ ไม่ใช่แบบว่าเป็น herb อะไรไม่รู้เขาว่ามันกระตุ้นผมจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุกอย่างมันควรที่จะมีหลักฐานรองรับทางการแพทย์นะคะ คอนเซปต์ง่ายๆนะคะของเซรั่มนวัตกรรมใหม่ตัวนี้เราไปที่ประเด็นสาเหตุเอาง่ายๆ androgenic alopecia ผมร่วงโดยกรรมพันธุ์คือการที่ฮอร์โมนเพศชายไม่ว่าจะมีในผู้หญิงผู้ชายนะคะ มันจะมีอิทธิพลในการเทสโทสเตอโรนเนี่ยเป็น DHT ตัวเนี้ยมันจะทำให้ผมร่วงเอาง่ายๆเลย ฉะนั้นเอนไซม์หรือตัวกระตุ้นที่ทำให้เทสโทสเตอโรนเปลี่ยนเป็น DHT ก็คือเอนไซม์ alpha reductase เซรั่มตัวนี้ต้องไปหยุด alpha reductase ก็คือมันไม่ให้เปลี่ยนเป็น DHT นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยมันตรงเป้าตรงหลักการทางการแพทย์ที่เรายอมรับกันได้ทางการแพทย์ แล้วมันก็จะมีกลุ่ม ginseng หรือกลุ่มโสมนะคะ ที่เขาทำ paper มาแล้วเป็น herb ที่ช่วยเสริมฤทธิ์ในการทำให้ผมมีการกระตุ้นสเต็มเซลล์ขึ้น มีการสร้างใหม่ขึ้น ฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเซรั่มที่มันมีหลักการที่แท้จริงที่มันถูกต้องตามหลักการแพทย์แล้วก็มีการทำ paper research การทดลอง trial ทั้งในเนื้อเยื่อแล้วก็ในคนจริงแล้วปลอดภัยแล้วก็เห็นผลปลอดภัยสำคัญที่สุดนะคะทีนี้เรื่องปลูกผมโดยไม่ใช้ยาเนี่ยต้องทำแต่นิดนึงว่าถ้าร่วงเยอะมากอาจจะต้องไปทำการปลูกถ่ายผมเลยแต่ถ้าเกิดร่วงปานกลางเหมือนหมออย่างเงี้ยหรือเริ่มร่วงน้อยๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยผมร่วงโดยกรรมพันธุ์อยู่แล้วแล้วเราก็มีแนวโน้มเนี่ยใช้ไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะมันไม่ได้เป็นยาที่จะสะสมทั้ง3อย่างที่หมอบอกเนี่ยคือปลอดภัยในระยะยาวแน่ๆนะคะฉะนั้นอยากให้คนไข้ได้มีตัวเลือกอีกทางหนึ่งทีนี้ปลูกผมอย่าใจร้อนผมเก่ามันร่วงก็ร่วงไปแต่ผมใหม่จะแข็งแรงขึ้นอยากให้คนไข้เนี่ยทำการรักษาอย่างสม่ำเสมออย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในการ รักษาผมเนี่ยคือคนท้อต้องบอกเลยนะคะเราต้องรอ 3-6 เดือนไอ้ร่วงก็ร่วงไปคือผมมันแย่คุณจะไปประคองให้มันอยู่คงจะยากแต่ไอ้ผมใหม่เนี่ยมันจะต้องเส้นหนาขึ้นแล้วก็หลุดร่วงน้อยลง 3-6 เดือนรอเถอะค่ะแล้วก็มีวินัยในการทำทรีทเมนต์หน่อยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของนวัตกรรมใหม่ที่สามารถใช้เพื่อแก้ปัญหาผมร่วงหรือผมบางได้ และในช่วงหน้าเรามารับชมกันอีกหนึ่งวิธีในการแก้ปัญหาสำหรับคนผมบางครับแต่จะทำได้อย่างไรและมีกลไกที่ซับซ้อนขนาดไหนต้องรอติดตามชมครับ
Healthy Insight โดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ
ท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราลองหันมาทำเครื่องดื่มสีแดงบ้างไหมนะ ถ้าจะทำเครื่องดื่มสีแดงเนี่ยที่สำคัญก็คือบีทรูทนะครับเอาบีทรูทมาปั่นนะครับบีทรูทเนี่ยมีสารชื่อเบตานินนะครับก็เป็นสารป้องกันมะเร็งอีกเหมือนกันแล้วก็บีทรูทเนี่ยจะช่วยบำรุงเลือดนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีสารอีกตัวหนึ่งคือไลโคพีนในบีทรูทนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ กันแก่แก้ป่วยครับ ดีครับใช้บีทรูทเป็น น้ำดื่มสีแดง
สารที่ใช้เครื่องมือใช้กลุ่ม Product เนี่ยเฉพาะเพื่อที่จะทำให้เกล็ดเลือดนั้นมีชีวิตแล้วก็สามารถที่จะรักษาได้จริงๆนะคะ
ช่วง Health Tips สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต รู้เร็ว Healthy กับแทมมารีนคลินิก ให้คุณได้ร่วมสนุกตอบคำถามสุขภาพประจำวันกับรายการ Discovery Health Tips สำหรับวันนี้ในคำถามที่ว่า ข้อใดสามารถทำให้เกล็ดเลือดมีความแข็งแรงได้ ข้อ A ไม่นอนติดต่อกัน 3 วัน ข้อ B ดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดี เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงพิมพ์ A หรือ B เว้นวรรคตามด้วยชื่อและนามสกุลของคุณ ส่งมาที่ข้อความหรือ inbox ใน Facebook Fanpage รายการ Discovery Health Tips ผู้โชคดีที่ตอบถูก รับ gift voucher มูลค่า 3,000 บาทจากแทมมารีนคลินิกไปเลยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วง Health Tips ครับ เราไปรับชมกันต่อเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวนี้หมอจะมาเสนอการดึงพลาสมามา หรือว่าเราดึงพลาสมามาเพื่อจะเก็บเกล็ดเลือด โดยที่อันนี้เนี่ยจะไปปลูกผมได้จริงๆนะคะ หรือว่ามันไปกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าเหมือนปั่นเอาเลือดทั่วๆไปตามโรงพยาบาลไปตรวจไม่ใช่นะคะ ก็จะเริ่มต้นจากนะคะ หมอเองก็ต้องเตรียมทิวไว้สำหรับใส่สารสลายริ่มเลือดเฉพาะที่ไว้สำหรับที่จะปลูกผมหรือว่าไปกระตุ้นรากผมนะคะ ก็จะมีการเตรียมนะคะ ก็คือจะใส่ไปก่อน คือจะใช้สารสลายริ่มเลือดอะไรไม่ได้นะคะ ต้องเป็นสารสลายริ่มเลือดสำหรับการที่จะ ไปทำให้ริ่มเลือดนั้นน่ะมันไม่คลอตแต่ว่าเกล็ดเลือดไม่เสียนะคะ ถ้านอนพักผ่อนเพียงพอเนี่ยก็จะได้เกล็ดเลือดไม่เต็มที่นะคะ ก็จะดูดออกมานะคะ ค่ะ พอเราได้เลือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในทิวนี้นะคะ โอเคค่ะ พอได้เลือดมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาเลือดเนี่ยใส่ลงไปในทิวเฉพาะที่จะไปแยกพลาสมาออกมาจากเลือดนะคะ พลาสมาก็จะมีส่วนพลาสมาสีเหลืองๆแล้วก็ส่วน buffy แล้วก็ส่วนเม็ดเลือดแดงๆที่อยู่ด้านล่าง เราเองก็ต้องการ buffy หรือเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยนะคะ โดยใช้เครื่องปั่นกับเวลาที่เหมาะสมนะคะ ค่ะ หลังจากเราเอาเลือดไปปั่นนะคะ ก็จะไม่ได้แดงๆนะคะ ก็จะได้เป็นสีออกเหลืองๆหน่อยนะคะ ซึ่งเราเองในนั้นก็จะมีน้ำพลาสมาอยู่ แต่ในพลาสมามันหรือน้ำเลือดเนี่ย ในนั้นเราเองจะเอาส่วนที่มีเกล็ดเลือดเข้มข้นที่สุดนะคะ มาสะกิดบนตำแหน่งที่น้องเขามีปัญหาผมบางนะคะ ตรงตำแหน่ง ไรผมนะคะ หน้าผากใน2 สามเดือนก็จะมีการกระตุ้นการสร้างรากผมมาใหม่ แล้วก็อีก3เดือนก็จะเห็นว่าผมใหม่ขึ้นมาและแข็งแรงขึ้นนะคะ โอเค ค่ะ นอกจากตัวพลาสมานะคะที่เราแยกเกล็ดเลือดเข้มข้นออกมาเนี่ยมันสามารถจะปลูกผมได้จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้ทั่วร่างกายของเราเลยนะคะโดยที่มันปลอดภัยเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นของคนไข้เองสามารถที่จะสะกิดบนผิวเบาๆเพื่อทำให้หน้าใสกระตุ้นหลุมสิวทำให้รูขุมขนกระชับหรือเรียกว่า rejuvenate คือมันแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เป็นการบกพร่องของเซลล์เป็นรอยแผลเป็นรอยดำเป็นรอยคล้ำหรือเป็นความหย่อนคล้อยหรือแม้แต่สามารถฉีดไปตาม ตำแหน่งที่มันมีการบาดเจ็บของผิวเช่นไหม้หรือว่าผิวที่มันมีการเป็นแผลหรือผิวที่มีความคล้ำมีความหมองมีความมีชุ่มชื่นนะคะเกล็ดเลือดจะไปกระตุ้นให้สเต็มเซลล์ของเราหรือไปกระตุ้นให้ growth factor เนี่ยมีการ wound healing มีการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวเทียบเท่าได้กับการ rejuvenate ผิวเลยค่ะ สำหรับการรักษาทั้งผมและใบหน้าคนไข้เนี่ยก็คือแค่หลีกเลี่ยงฝุ่นหลีกเลี่ยงสิ่งโสกปรกใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยทำหนึ่งครั้งเนี่ยผลก็จะมีการกระตุ้นการสร้างได้ในจุดๆหนึ่งฉะนั้นเนี่ยคนไข้ควรจะมาทำ 4-5 ครั้งและทุกครั้งเนี่ยควรจะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็การเลือกสถานพยาบาลหรือการเลือกการทำทรีทเมนต์ก็ต้องเลือกสถานที่ที่ใช้เครื่องมือใช้กลุ่ม Product เนี่ยเฉพาะเพื่อที่จะทำให้เกล็ดเลือดนั้นมีชีวิตแล้วก็สามารถที่จะรักษาได้จริงๆนะคะก็ขอให้ดูแลนิดนึงแล้วก็รักษาสุขภาพดีเพราะเราต้องการเกล็ดเลือดที่มันแข็งแรงแล้วก็ข้อห้ามในคนที่ทำกลุ่มนี้ก็คืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่ มีปัญหาเรื่องความผิดปกติของเม็ดเลือดหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเป็นมะเร็งเม็ดเลือดหรือว่ามีปัญหาว่าเลือดหยุดยากหรือว่ายังตั้งครรภ์อยู่ก็อาจจะต้องหยุดแต่ถามว่าในเคสที่ให้นมบุตรเนี่ยก็ไม่ได้มีการห้ามอย่างรุนแรงอะไรเพราะหนึ่งก็คืออย่างที่บอกมันเป็นเซลล์ของตัวเองหลักการมันคือการเซลล์ซ่อมเซลล์นะคะก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร ในเคสให้นมบุตรมากนะ คือจริงๆแล้วนะคะจะต้องบอกเลยว่า กายภาพบนหน้าเรากับกายภาพบนผมเรามันไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยการที่ผมเรามีความบกพร่องเซลล์มันสามารถจะรู้ว่าไปแก้ความบกพร่องที่หน้ายังไงที่ผมยังไงมันแยกกันฉะนั้นเนี่ยผิวหน้ากับผิวผมไม่เหมือนกัน <laughs> ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเลเซอร์ที่หน้าขนก็ไม่ได้มีการขึ้นเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันฉะนั้นเลเซอร์ผมด้วย low level laser เนี่ยผมขึ้นเพราะว่ามันมีเซลล์ที่รับเฉพาะมันอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยการที่ฉีดผมกับฉีดหน้ามันมีเซลล์รับไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่มันคือหลักการ ไปกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ให้กับสเต็มเซลล์จุดนั้นของเราสเต็มเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันทำฟังก์ชันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเวลามันต้องการน้ำมันเนี่ยหรือว่ามันต้องการการกระตุ้นเนี่ยเหมือนรถนะคะมันก็ต้องการน้ำมันคล้ายๆกันแต่ว่าฟังก์ชันในการทำงานเช่นเครื่องปั่น ผลไม้ กับที่ไดร์ผมมันใช้ไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหมคะแต่การที่เราใส่เข้าไปก็ไม่ใช่ว่าพอใส่ไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยฟังก์ชันของเครื่องมือทั้งสองอย่างเนี่ยจะทำเหมือนกันที่ไหนก็แยกตามฟังก์ชันแต่ละร่างกายออกไปค่ะ
เนื่องจากวิธีนี้ต้องใช้เลือดของตัวเราเองในการนำมาฟื้นฟูสุขภาพเส้นผมทำให้ต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ยิ่งเรามีสุขภาพที่แข็งแรงดีเท่าไหร่ เลือดที่ได้ก็จะมีคุณภาพที่ดีตามไปด้วย และผลที่ได้ก็จะยิ่งดีขึ้นตามไปอีกครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนฤชลคลินิกที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำรายการและที่สำคัญต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงนฤชล เทียนศิวากุลหรือคุณหมอก้อยที่มาให้สาระความรู้ดีๆกับรายการของเราวันนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ธรรมรินทร์คลินิก บริษัทไทออนไบโอเทค น้ำมันพืชมรกตและน้ำมันพืชเอเมอรัล กลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง MCOT Family สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บางทีการเสนอถึงความหลักฐานว่ามันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมมันได้ความปลอดภัยอะไรเนี่ยมันอาจจะนำเสนอไม่เหมือนกัน ที่อื่นมาเนี่ยค่ะลอง try เคสดูปรากฏว่าริ้วรอยเขาดีขึ้นแต่จะให้ดีเหมือนฉีดโบท็อกเลยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ